โอเคครับ สวัสดีครับ ก็ดีใจที่ได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้พูดคุยกันไป เกี่ยวกับ คำถามที่เพื่อนๆถามผมมาแล้วก็ผมก็ตอบไป ที่คำถามที่สัปดาห์ที่แล้วที่ถามมาก็คือว่าเอ้ยเวลาไปคุยธุรกิจ network ธุรกิจเอ็มซากับคนอื่นแล้ว ไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครชอบ ไม่มีใครสนใจ ก็สัปดาห์ที่แล้วผมก็ได้บอกไปว่าที่เขาไม่เข้าใจก็เพราะเขามองไม่เห็นธุรกิจนี้เป็นธุรกิจอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมก็เลยเปรียบเทียบเหมือนกับระเบิดปรมาณูในศึกสงครามอะไรประมาณนั้นนะครับ และที่นี่ มีน้องคนหนึ่งเขาก็เลยส่ง message มา เขาก็บอกว่าเฮ้ยพี่เขาไปคุยกับเพื่อนแล้ว ปรากฏว่าแบบยังไงดีล่ะ มันก็ยังไม่ค่อย work อยู่ดี แต่บางคนก็ได้ผลอะไรประมาณนั้นนะครับ เขาก็เลยบอกว่าเป็นเพราะอะไร ผมก็เลยอยากจะบอกว่าแท้ที่จริงแล้วธุรกิจ network นะครับ แน่นอนละมันแบบทรงพลังแบบระเบิดปรมาณูละแต่ปรากฏว่า ธุรกิจ network มันมีมาหลายสิบปีแล้วนะ โดยเฉพาะถ้าเป็นเมืองไทยก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 20 ปีแล้วแหละนะครับ และที่นี่นะครับ จะมีจำนวนผู้คน ผมสามารถ แบ่งแยกได้น่าจะประมาณสัก 3-4 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 เขาจะคุ้นเคยกับธุรกิจแบบนี้แหละ หมายความว่าเขารู้เรื่องราวของธุรกิจนี้ว่าโหมันทรงพลังเหมือนปรมาณูแต่ปรากฏว่ามันตายซากไปแล้ว หมายความว่าไง หมายความว่าเขาอาจจะเข้าไปทำธุรกิจ network แล้ว เขาเป็นคนที่ถูก bomb ด้วยระเบิดปรมาณู คือพูดง่ายๆคือก่อนที่เขาจะมาทำธุรกิจ network ประมาณนี้นะครับเขาอาจจะมีบ้านมีช่องมีครอบครัวมีทุกอย่าง แต่พอทำไปทำมาสักปี 2 ปี 3 ปี 4 ปีบางคนก็ 5 ปี 10 ปี ปรากฏว่าสิ่งที่มีทั้งหมดมันก็พังทลายหมดเลยนั่นหมายความว่าเขานี่แหละมันถูก bomb ไม่ใช่ว่าเขาไป bomb คนอื่นนะคือเขาเป็นคนที่ ถูก พัง ถูก bomb ด้วยธุรกิจแบบนี้ และจะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เป็นกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มที่เปรียบเทียบยังไงดี เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจยาก หรือว่าจะบอกอีกภาษาหนึ่งก็คือว่า ค่อนข้างที่จะ แย่นิดหนึ่งตรงประเภทที่ว่าเขาจะไม่รับฟังอะไรเอาซะเลย ทันทีที่เห็นทันทีที่บอกว่าธุรกิจแค่นี้แหละเขาจะปิดหูสองข้าง แล้วก็เขาก็จะวิ่งหนี ทั้งที่ตลอดชีวิตของคนพวกนี้เขาวิ่งหางาน วิ่งหาเงิน วิ่งหาโอกาส แต่พอเราจะไปบอกว่าเฮ้ยอันนี้คือโอกาส อันนี้คือเงิน อันนี้คือช่องทาง ปรากฏว่าเขาจะปิดหูก่อน แล้วก็เขาจะกลัวก่อนนะครับ ก็ในภาษาพม่าเราก็จะใช้คำว่าคนแบบนี้คือคนที่สติปัญญาค่อนข้างจะมีข้อจำกัด นั่นหมายความว่าถ้าเป็นคนปกติทั่วๆไป ถ้าหากว่ามั่นใจในสติปัญญาของตัวเอง และมั่นใจในตัวเองนะครับ ควรจะรับฟังว่าคืออะไรกันแน่ หลังจากนั้นเสร็จก็เอาสติปัญญาของตัวเอง แล้วก็เอามุมมองของตัวเอง ค่อยไปชั่งใจ แล้วก็ค่อยไปพินิจวิเคราะห์ มันก็ยังไม่สายเกินไป และหลังจากนั้นเสร็จถ้าหากว่าสิ่งที่เราพินิจวิเคราะห์ ถ้ามันไม่ใช่ก็ลืมมันไปเสีย ถูกไหมครับไม่มีอะไรเสียหายแต่ถ้ามันใช่นะ ถ้ามันใช่มันอาจจะเป็นโอกาสหรือมันอาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตสามารถที่จะสร้างโอกาสให้กับตัวเองร่ำรวยได้มันก็เป็นได้แต่ปรากฏว่าคนกลุ่ม ที่สองนี่แหละส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่รับฟังเขาไม่อยากรับรู้คือกลัวไว้ก่อนทั้งที่เป็นคนกลุ่มที่หาโอกาสอยู่เสมอ และแน่นอนจะมีอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่3กลุ่มนี้อาจจะเป็นไปได้ที่เขาจะ เอะใจแต่ส่วนน้อยนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่เขาอาจจะเปิดใจแต่จะไม่เชื่อทีเดียวเขาจะพินิจวิเคราะห์ของเขาเองมันก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็มันก็อะไรประมาณนั้นโดยเฉพาะส่วนใหญ่แล้วสองกลุ่มแรกเนี่ยจะมีเยอะที่สุดในสังคมนะครับไม่ว่าประเทศไหนก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นการที่เราทำธุรกิจนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าโอเคนะครับคือ ส่วนใหญ่แล้วเราจะเจอ เนื้องานแบบนี้นะครับก็โอเค ก็ขอให้ท่านเอง สอบผ่านข้อนี้หมายความว่าในการทำธุรกิจ network นะครับโดยเฉพาะใน M-Star ไม่มีอะไรมากเกินไปกว่าที่เราจะอธิบายให้เขาเข้าใจว่า ธุรกิจ M-Star ไม่เป็นอย่างที่เขาคิดและไม่เป็นอย่างที่เขานึกและไม่เป็นอย่างที่เห็นกับตาในชีวิตของเขามาวันนี้นะครับทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วเรากำลังจะบอกเขาว่า M-Star ยุคใหม่วิธีการใหม่ๆซึ่งเป็นทันสมัยและก็สามารถที่จะตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้ทุกๆคนนะครับและที่นี้ มีน้องคนหนึ่งเขาก็ส่ง message มา ให้กับผมเขาก็ถามว่า อะไรคือเหตุผลที่ผมตัดสินใจเลือกทำธุรกิจ M-Star วงเล็บเท่านั้น คือเขาบอกว่าทำไมพี่โจเซฟ ตัดสินใจทำแต่ M-Star ลองบอกเหตุผลให้เขาหน่อย ที่นี้ผมก็เลยจะบอกว่าเหตุผลที่ผมเลือกธุรกิจ M-Star นะครับ มีหลากหลายเหตุผลแต่ถ้าจะเรียงลำดับนะครับเหตุผลอันดับแรกก็คือผมมองเห็นความยุติธรรม ที่ปรากฏอยู่ในธุรกิจ M-Star Network หมายความว่าอย่างไรความว่ายุติธรรม คืออย่างนี้นะครับปกติแล้วใน สังคมนะครับเวลาเราเกิดมาถามว่ายุติธรรมไหม ผมว่าไม่นะหมายความว่าเราเกิดมาจาก แบบพ่อแม่ของเราเขาก็เกิดมาจากพ่อแม่เขาบางคนเขาก็ออกมาหน้าตาดีแบบผมอย่างเงี้ย <laughs> บางคนก็ออกมา คลอดออกมาปุ๊บหน้าตาขี้เหร่เลยถูกไหมบางคนออกมาปุ๊บจมูกแบนบางคนออกมาปุ๊บดำปื๊ดเลยบางคนออกมาปุ๊บมันดูไม่ได้บางคนออกมาปุ๊บมันก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยบางคนพ่อแม่คลอดออกมาสูงบางคนพ่อแม่คลอดออกมาต่ำก็อันนี้ก็โอเคว่ากันไปตามสรีระของแต่ละคน และอีกแบบหนึ่งนะครับคือทันทีที่เราเกิดมาบนโลกใบนี้เรา พอรู้ตัวปุ๊บนะครับเราจะรู้ทันทีว่าเราเกิดมาจากพ่อแม่ที่ร่ำรวยหรือกลางๆหรือยากจนเห็นไหมครับซึ่งเราไม่สามารถเลือกได้นะแต่เราเกิดมาแล้วแหละ และ มีอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ยุติธรรมสำหรับพวกเราทุกคนทันทีที่เราเกิดมาแน่นอนตอนเล็กๆเราก็ยังไม่ค่อยรู้หรอกว่าสติปัญญาของตัวเองอยู่ประมาณไหนทันทีที่เราเข้าสู่รั้วโรงเรียนแน่นอนนะครับเราจะเริ่มต้นจากอนุบาล1อนุบาล2อนุบาลแล้วก็ ประถมมัธยมตอนนั้นเนี่ยเราเริ่มจะรู้ว่าสติปัญญาของเรามันอยู่ในระดับไหนแน่นอนนะครับบางคนอาจจะเรียนเก่งโหแบบอัจฉริยะสมองดีแต่บางคนก็สมองก็เอาแบบ อัจฉริยะคือกลางๆเนี่ยนะครับเอาแบบกลางๆบางคนก็ค่อนข้างที่จะไปแบบทื่อๆหน่อยแบบผมอย่างเงี้ยสมองไม่ค่อยจะดีเอาไปทื่อๆนะก็เป็นคนที่ไม่ค่อยจะฉลาดเพราะว่าเวลาไปคิดคณิตศาสตร์มันก็คิดไม่เร็วแบบคนอื่นเขาแล้วที่นี่เราจะไปโทษใครเวลาเราเรียนหนังสือแน่นอนเพื่อนบางคนสอบได้เป็นโอ้ที่1ที่2ที่3บางคนเนี่ยโอ้โหเกรด4เกรด3บางทีนะไอ้พวกเราเนี่ยหาเกรดอะไรไม่ได้เลยนะครับบางทีก็ดีใจนะครับโอ้โหแบบได้เกรด2เกรด3ปรากฏว่าผมเคยได้ประมาณ เกรด3ครึ่งมีคนบอกโหโจเซฟเก่งผมบอกเปล่าครับผมมีพี่น้อง5คนรวมกันทั้งหมดเราได้เกรด3นะเอาความรู้ทั้งหมดมารวมกันก็อาจจะได้ประมาณนั้นคือถ้าหากว่าเราเองเป็นคนหนึ่งที่ สติปัญญาก็ไม่ได้ หลักแหลมแบบเขานั่นหมายความว่าเวลาเราเรียนหนังสือเราก็สู้คนอื่นไม่ได้ เวลาเราสู้คนอื่นไม่ได้เรียนจบมาถามว่าเวลาเราไปทำงาน บริษัทห้างร้านเขาจะรับคนแบบไหนแน่นอนเขาจะคัดเอาคนที่จบมาดีๆปริญญาดีๆและสติปัญญาดีๆและหมายความว่าคนที่สติปัญญาไม่ดีมันไม่มีที่ยืนในสังคมแล้วนะครับโดยเฉพาะในคุณจะไปทำงานบริษัทห้างร้านหรือหน่วยงานราชการแน่นอนนะครับคุณหมดโอกาสทันทีถึงแม้คุณมีโอกาสขึ้นมา คุณจะถูกกำหนดด้วยวุฒิการศึกษาซึ่ง หมายถึงเงินเดือนของคนก็ถูกจำกัดเป็นไปตามวุฒิการศึกษาของคุณและสติปัญญาของคุณ นะครับนั่นคือความไม่ยุติธรรมหมายความว่าเราเองไม่อยากเป็นคนสมองไม่ดีหรือว่าไม่หลักแหลมมันไม่ใช่นะถ้าเป็นไปได้เราเกิดมาปุ๊บเราก็มีมันสมองแบบไอน์สไตน์เราก็อยากจะมีมันสมองแบบ นิวตันหรือว่าเราจะมีมันสมองแบบ โทมัสเอดิสันแต่เราจะไปโทษใครได้เราจะไปบอกพ่อทำไมไม่เอาสติปัญญา IQ ให้ผมเยอะๆแม่ทำไมไม่ให้เยอะๆเราก็ไปต่อเราไม่ได้เพราะว่าพ่อแม่บอกว่ากูก็มีแค่นี้แหละ <laughs> นะอะไรประมาณนั้น และที่นี่เราคิดดูเอาละนี่คือพูดถึงว่าถ้าหากว่าเรามีความจำมีสติปัญญาตั้งใจเรียนอาจจะได้เกรดดีๆในรั้วมหาวิทยาลัยแกแน่นอนนะครับถ้าหากว่าเราเกิดมาจากครอบครัวที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราเกิดมาจากครอบครัวที่มั่งคั่งร่ำรวยแน่นอนนะครับคนเรียนไม่เก่งก็ไม่มีปัญหานะทันทีที่คุณพอรู้ตัวเป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับคุณแค่เข้าไปดูแล กิจการของพ่อแม่ หรือพ่อแม่จะสอนให้คุณทำธุรกิจนู้นธุรกิจนี้คือมี background ให้กับคนชีวิตคุณก็โอเครุ่งโรจน์นะครับแต่ถ้าเป็นกลางๆล่ะไอ้ตรงนี้ก็ยังพอที่จะ พอไปไหวอยู่นะเพราะว่าอยู่กลางๆก็อย่างน้อยที่สุดถ้าหากว่าเราไม่ไปสำเร็จระดับสูงๆเราก็ยังคงรักษาสถานะของพ่อแม่มีให้กับเรามาก็กลางๆแต่ถ้าหากว่าเราเกิดมาจากครอบครัวที่ไม่มีเงินล่ะคุณจะทำยังไง เอาปรากฏว่าวุฒิการศึกษาก็ไม่สูงการเงินก็ไม่มีนั่นแหละเราก็จะแย่ละ และที่นี่เพื่อน นั่นแหละที่ผมบอกว่าวันนี้ในโลกธุรกิจมีความอยุติธรรมคือในโลกธุรกิจคุณลองดูนะครับถ้าคุณจะไปทำธุรกิจแน่นอนนะครับคุณต้องมีเงินเยอะไว้ก่อนคุณมีเงินเยอะได้เปรียบและคนมีเงินเยอะยิ่งเขามีสติปัญญาดีเขายิ่งได้เปรียบแต่ถ้าหากว่าเรามีเงินไม่เยอะคุณจะไปทำการค้าอะไรและโดยเฉพาะยิ่งเงินทุนไม่มีเลยแน่นอนนะครับไอเราเสียเปรียบในโลกธุรกิจหมายความว่าในโลกธุรกิจต้องมาว่าด้วยเรื่องเงินทุนทั้งนั้นแหละนะครับและที่นี่ถ้าว่าเงินทุนของเรามีไม่มากพอเราก็ไปต่อสู้กับคนอื่นไม่ได้อันนี้แหละที่ผมใช้คำว่าไม่ยุติธรรมในโลกธุรกิจให้กับพวกเราแต่ใน M-Star มีความยุติธรรมให้กับทุกๆคนหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าในธุรกิจ M-Star เวลาเราสมัครค่าสมัคร300 บาททุกคนเท่ากันหมดไม่ว่าคนมาจากครอบครัวร่ำรวยไม่ว่าคนมาจากชนชั้นกลางหรือชนชั้นล่างค่าสมัคร300 บาทเท่ากันหมดและทันทีที่เราจะทำธุรกิจ M-Star เราต้องลงทะเบียนด้วย 1,000 คะแนนแรกคุณซื้อสินค้าอะไรก็ได้ของ M-Star 1,000 คะแนนให้ครบหมายความว่าถ้าคิดเป็นเงินก็คือ 3,000 บาทถ้า หากว่าคนเป็นคนรวยก็ดีคนชนชั้นกลางก็ดีหรือชนชั้นล่างก็ดีทุกคนเท่าเทียมกันหมดถ้าจะทำธุรกิจ M-Star ต้องเริ่มต้นด้วย 1,000 คะแนนเท่ากันหมดไอ้ตรงนี้ผมชอบมากหมายความว่า M-Star กำลังปรับระดับของคนให้กับ ทุกๆคนเท่าเทียมกันหมดนะครับสถานะของคนไปเทียบเท่ากับคนบนโลกใบนี้ทุกคนเท่ากันหมด หมายความว่าเมื่อสมัยก่อนคุณสู้กับเขาไม่ได้แต่วันนี้ใน M-Star คุณสู้กับเขาได้เพราะว่าต้นทุนทุกอย่างมันเท่ากันหมดถูกปรับให้เท่ากันหมดและแผนการตลาดก็สองสายงานไม่ได้หมายความว่ามันเป็นเศรษฐีมันต้องอีกแบบหนึ่งแล้วก็ไอ้คนธรรมดาไม่อีกแบบหนึ่งไม่ใช่ M-Star ให้สิทธิประโยชน์แผนการตลาดก็เท่าเทียมกันหมดทุกคนอันนี้แหละผมชอบมากคือ M-Star ให้คืนความยุติธรรมให้กับพวกเราหมายความว่าถ้าหากว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในอดีตการคุณอาจจะไปโทษ พ่อแม่ได้ปู่ย่าตายายว่าเราเกิดมาไม่รวยอย่างนู้นอย่างนี้การศึกษาเราไม่ดีเราไม่ได้ตั้งใจเรียนเพราะว่าพ่อแม่ไม่ส่งให้เราไปเรียนเราไม่ได้ไปเรียนพิเศษเราไม่ได้ไปเรียนในมหาวิทยาลัยดังๆอะไรประมาณนั้นคุณอาจจะไปกล่าวโทษเขาได้แต่วันนี้นะครับทันทีที่คุณเจอธุรกิจ M-Star ขอให้คุณตระหนัก คุณไม่ต้องโทษใครอีกแล้ววันนี้ M-Star เปิดประตูกว้างไว้ให้กับคุณใน มาตรฐานที่ทุกคนเท่าเทียมกันหมดเพียงแต่ว่าเราต้องมาพิสูจน์ว่าเรามีความตั้งใจหรือว่าความทะเยอทะยาน มีมากน้อยขนาดไหนที่อยากจะให้ชีวิตตัวเองประสบความสำเร็จต่างหากไอ้ตรงนี้แหละผมชอบ บางคนนะผมพูดแบบนี้ยังมองไม่เห็นภาพเอาง่ายๆสมมติว่าคุณเป็นนักมวยคนหนึ่งคุณต้องขึ้นบนเวทีต้องไปชกปรากฏว่าเวทีนักมวยตรงเนี้ยเขาไม่ได้จำกัดพิกัดเลยหมายความว่าทันทีที่คุณขึ้นเวทีคุณอาจจะไปเจอกับคนที่มีน้ำหนัก300ปอนด์400ปอนด์เหมือนกับเฮฟวีเวทอ่ะเหมือนกับไอ้พวกที่รุ่นยักษ์อ่ะทั้งที่คุณแค่ประมาณแค่100กว่าปอนด์ถูกไหมครับมันคุณยังไงก็คุณสู้เขาไม่ได้อันนี้คือถ้าหากว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในโลกธุรกิจกับคุณ คุณว่ายุติธรรมไหมแน่นอนคนแพ้วันอย่างข้ามอยู่ดีอันนี้แหละสิ่งที่ผมมองเห็นว่าในโลกธุรกิจ ไม่ยุติธรรมแต่ในธุรกิจแอมสตาร์ปรับความยุติธรรมให้กับทุกๆคนต่อให้เป็นอะไรมาจากไหนก็ช่างนะครับทุกคนเท่าเทียมกันหมดไอ้นี่แหละที่ว่าความประทับใจของผมครั้งแรกที่ผมพบในแอมสตาร์ และที่นี่ มีคนบอกว่าแล้วอะไรล่ะที่ว่าผมยังประทับใจข้อที่2นะครับสิ่งที่ผมประทับใจคือผมมองเห็นความเป็นไปได้ที่ปรากฏอยู่ในธุรกิจแอมสตาร์หมายความว่าอย่างไรหลายต่อหลายครั้งนะครับผมเคยพูดคุยกับผู้คนมากมายเวลาเขาเข้าไปทำธุรกิจแบบนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วล้มเหลวซะมากกว่า และบางคนบอกว่าเฮ้ยเขาเคยทำธุรกิจอุ้ยยักษ์ใหญ่กว่านี้เขาบอกว่าธุรกิจโอ้ที่เขาไปทำนะมันคงมาตั้งไม่รู้กี่ปีกี่ปีอะไรประมาณนั้นสินค้าก็ดีอะไรก็ดีอะไรคือ ความล้มเหลวที่เกิดกับเขาผมก็เลยวิเคราะห์ให้นะครับแท้ที่จริงเราเวลาแต่ละคนนะครับเข้าไปทำธุรกิจนี้ทันทีที่เขาเข้าไปทำนะครับเขาลืมนึกไปว่า คุณอย่าลืมนะครับเขาเข้าไปทำธุรกิจนี้เขาลืมนึกไปว่าเขาต้องทำอะไรกันแน่ ทุกคนลืมเนื้องานที่ตัวเองต้องทำแต่ทันทีที่เขาเข้าไปเขาหลงประเด็นไปว่าอุ้ยมันบริษัทมันมั่นคงนะสินค้าดีอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างโน้นผมไม่เถียงว่ามันสินค้าดีนั้นไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับก็ดีบริษัทดีนั้นดีแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องตระหนักคือเราต้องทำอะไรกันแน่ในธุรกิจนั้นๆนะครับ อันนี้คือความล้มเหลวที่ เกิดกับคนส่วนใหญ่วันนี้ผมมองเห็นว่าเฮ้ยในธุรกิจเอ็มซาคนเราดูดีๆนะครับผม วิเคราะห์ว่าในเอ็มซาผมต้องทำอะไรบ้าง ผมเป็นคนหนึ่งที่แบบถอดรหัสของธุรกิจเอ็มซาได้แท้ที่จริงแล้วในธุรกิจเอ็มซานะครับมันต้องทำแค่3ข้อข้อที่1นะครับจดทะเบียนครั้งแรกครั้งเดียวกับบริษัทเอ็มซาและทุกคนเท่าเทียมกันหมด และถ้าหากว่าตลอดชีวิตของเราในเอ็มซานะครับขอเพียงแค่มีเพื่อนประมาณ2คนคุณจะใช้เวลาเท่าไหร่ก็ได้มีเพื่อน2คน และหลังจากนั้นเสร็จเดือนหนึ่งคุณสามารถที่จะลงทุนซื้อสินค้าของบริษัทเอ็มซาก็ได้เดือนละซื้อให้ครบ300คะแนนคืองบประมาณ900บาท พอผมมองเห็นตรงนี้นะครับถ้าหากว่าเราทุกคนทำแบบนี้ผมทำ3ข้อคุณทำ3ข้อทุกคนทำ3ข้อประมาณนี้นะครับ คุณเชื่อไหมแค่ใช้ระยะเวลาประมาณสักปีหนึ่งคุณอาจจะมีเงินต่อเดือนนะครับ 500,000 ถึง 1 ล้านบาท ผมเป็นคนหนึ่งนะครับใช้ระยะเวลาประมาณปีหนึ่งนะครับผมมีรายได้เดือนละ1 ล้านบาทต่อเดือนจากธุรกิจนี้จากการแค่ทำแค่3ข้อไม่เคยขายของให้กับใครอันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นว่าเฮ้ย3ข้อนี้มันสำหรับคนทั่วๆไปมันเป็นไปได้และมันสามารถที่จะเป็นไปได้กับทุกๆคนเพราะอะไรรู้ไหมคนคิดดูเดือนละ900 บาทในธุรกิจอื่นแม้กระทั่งคนจะไปเช่าที่ใน ข้างทางหรือตลาดนัดนะครับค่าเช่าที่ต่อวันนะครับมันน่าจะไม่ต่ำกว่า 200-300 บาทหรือคนจะไปขับแท็กซี่วันหนึ่งค่าเช่าแท็กซี่มัน800-900 บาทนะครับเดือนหนึ่งคนต้องลงทุนเป็นหมื่นแต่คาดหวังชีวิตอะไรไม่ได้ในธุรกิจเอ็มซันนะครับขอให้คนเข้าใจว่าเงิน900 บาทที่คนใช้เป็นเงินลงทุนของคนที่กำลังมาสร้างธุรกิจยักษ์ใหญ่และคนสามารถจะกระจายการตลาดและทำธุรกิจไปได้ทั่วประเทศและทั่วโลกนะครับและโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับผมวันนี้แค่นี้นะครับขอบคุณนะครับ